ดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวธนัญญาดาบทองอยู่ชั้นปวช2คอมพิวเตอร์ธุรกิจกลุ่ม1ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนริศรามหาพงศ์อยู่ชั้นปวช2คอมพิวเตอร์ธุรกิจกลุ่ม1ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์กาญจนดำรงอยู่ระดับชั้นปวช2คอมพิวเตอร์ธุรกิจกลุ่ม1ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวนัชชาตองกมลอยู่ระดับชั้นปวช2คอมพิวเตอร์ธุรกิจกลุ่ม1ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวไมนุษย์และอยู่ชั้นปวช2คอมพิวเตอร์ธุรกิจกลุ่ม1ค่ะ ค่ะ วันนี้พวกเราก็จะมาสาธิตขั้นตอนการเข้าหัวเชื่อมต่อ RJ45 ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เรามาทำความรู้จักกับอุปกรณ์กันเลยค่ะ 1. คีมกดสายสัญญาณ 2. เครื่องตรวจสอบสายสัญญาณ 3. หัวเชื่อมต่อ RJ45 4. ซ็อกเก็ต RJ45 5. กรรไกร 6. สาย UTP 7. เต้ารับผนังสำหรับ RJ45 8. คีมเข้าหัวเชื่อมต่อ RJ45
ค่ะขั้นตอนแรกเราจะนำคีมนะคะ มาตัดปลอกพลาสติกที่หุ้มสายสัญญาณออกหลังจากนั้น ดึงปลอกพลาสติกนั้นออกแล้วเราจะเจอเชือกนะคะ ให้ตัดออกค่ะ หลังจากนั้นให้ทำการแยกสายสัญญาณค่ะ ทั้งหมดจะมี4คู่นะคะ8เส้นค่ะ ให้จัดเรียงลำดับสายสัญญาณ ก็คือใช้มาตรฐาน B ค่ะ ก็คือขาวส้มส้ม ขาวเขียวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลน้ำตาลค่ะ เมื่อเรียงลำดับสีของสายสัญญาณแล้วนะคะ แล้วก็ให้รูดสายสัญญาณทั้ง8เส้นให้อยู่ในแนวตรง แล้วก็ตัดค่ะ ให้เหลือประมาณครึ่งนิ้วค่ะ จากจุดที่ปอกสาย เพื่อให้พอดีกับหัวเชื่อมต่อ RJ45 ค่ะหลังจากนั้นให้เอาหัวเชื่อมต่อที่ได้ไปเข้าหัวโดยใช้คีมหัว RJ45 ช่วยบีบให้หัวเชื่อมต่อติดแน่นค่ะขั้นตอนนี้นะคะก็จะทำเหมือนขั้นตอนแรกค่ะ แต่ว่าขั้นตอนนี้จะเปลี่ยนหัวเชื่อมต่อค่ะ หัวเชื่อมต่ออันนี้ก็คือจะเป็นหัวเชื่อมต่อซ็อกเก็ต RJ45 ค่ะสำหรับติดผนังนะคะเมื่อแยกสายสัญญาณออกเป็น8เส้นแล้วนะคะ ให้นำสายสัญญาณมาแยกวางลงบนช่องซ็อกเก็ต RJ45 ใส่ครบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราจะใช้เครื่องมือกดสายสัญญาณนะคะ ไล่กดแต่ละสายเพื่อให้สายสัญญาณเข้าติดแน่นกับช่องซ็อกเก็ตนะคะ เครื่องมือกดสายสัญญาณจะมีกรรไกรสำหรับตัดส่วนของสายสัญญาณที่ยาวเกินออกมาให้เลย ในขณะที่เรากำลังกดสายด้วย หลังจากนั้นเราก็ทำการปิดฝาของซ็อกเก็ต RJ45 ค่ะ จากนั้นให้นำหัวซ็อกเก็ต RJ45 มาเสียบกับเต้ารับติดผนัง
หลังจากนั้นให้นำหัว RJ45 เสียบลงไปในเต้ารับด้วยค่ะ
หลังจากนั้นให้นำสายที่เข้าหัว RJ45 เรียบร้อยแล้ว มาเสียบกับเครื่อง ตรวจสอบสายสัญญาณค่ะ
หลังจากนั้นให้ทำการตรวจสอบสายสัญญาณ ถ้าไฟสีเขียวขึ้นครบทั้ง 4 ดวง แสดงว่าใช้งานได้ค่ะ